อัปเดต ฝนตกเมื่อวานนี่ครับ ต้นไม้ต้นไหลกะ พังพอสมควรโค่นพอสมควรนะครับอยู่ ศาลากลาง นะครับบรรยากาศสดๆเช้านี้ครับศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม ก็มีงาไม้งาไหลหักลงมาเนี่ย ผู้ทำความสะอาดก็โอ้คงสิ หนักพอสมควรอยู่ดอกมื้อนี้นะครับ จักแม่นหยังเนี่ย โอ้ต้นไม้ฝั่งนี้ก็หักครับพี่น้องหัก ต้นน้อยๆต้นไม้ใหญ่ ใบไม้ใบไหลขยะ หลาย ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม เช้าวันนี้นะครับ วันที่เก้าโอ้อันนี้ต้นนี้ล่มโค่นเลยบาด อืมตะกุเตียก อ่าก็ได้อาศัยห่มเงานะครับแต่มื้อนี้ก็ จำเป็นละ ต้องจอดรถจอดลาก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ ต้องระมัดระวังกันจักหน่อย ครับ